ผมชื่อนายเกษมมีอายุ 37 ปี ผมมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังมา 7 เดือน วิ่งเข้าออกโรงพยาบาลมาเรื่อยๆ และหมอก็หาสาเหตุไม่เจอ เป็นคนที่นอนหลับยาก มีอาการมึนงง สายตาพร่ามัว และมีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อกล้ามตัวปวดหลัง แต่ก่อนไม่สามารถทำงานได้ปกติ พอมาวันหนึ่งได้มาเจอ NV7 ผมก็เลยลองสั่งซื้อมา1กล่อง ทานครั้งละครึ่งเม็ด 3 วัน และก็มีอาการเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ พอวันถัดไปก็กิน 1 เม็ดวันละ 2 ครั้ง ก็มีอาการดีขึ้นมาเรื่อยๆ นอนหลับก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ หลับลึกขึ้น รู้สึกสบาย นอนหลับสบาย จนทำงานได้เกือบปกติแล้ว ก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์ให้ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ NV7 อยากให้ทุกคนลองใช้ดู อย่าเชื่อคำที่ผมบอก ต้องลองมาใช้เอง ขอบคุณครับ